ผู้เล่นใหม่ที่สนใจอยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปที่ผมวางไว้ได้เลยนะครับผม
มาเราจะมาเปิด เอออะไรนะเดี๋ยว วันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องดัดกิวครับ เออไม่ใช่กล่องดัดกิว คลิปนี้ผมก็จะมาเปิด กล่อง login box ครับ ของเดือน ตุลาคม ซึ่งผมก็ก็ต้องรีบเปิดนะไม่เปิดเดี๋ยวมันจะหมดอายุทิ้ง ไม่รู้ของได้อะไรนะ ก็ไปดู ก็ดูเอาเลยว่ามันจะมีอะไรบ้างในของในกล่องนี้ มาดูเสร็จแล้วเราก็เปิดแล้วเปิด ทุกที่เปิดทีละ กล่องนี้ไหม เออวันนี้เปิด เปิดรวดเดียวเลย นี่ เออ ไม่อยากได้เลยปีกนี่ ปีกผีปีกผีเท่ยังยังเท่อยู่แล้วอันนี้มันโยนละไม่ชอบ ไม่ใช่ไม่ใช่ของที่ชอบของผมไม่ใส่ ถึงจะเป็นของแรแต่ผมไม่ใส่ครับผม อืมเปิดสี่อย่างโอ้โหยาล้วนๆเลย แล้วก็ของอะไรไม่รู้ไหนเราของแหล่ <laughs> ไม่เห็นได้ดีเลยของแหล่เนี่ย งั้นผมก็ขอตัวดีกว่า ถ้าใครอยากจะสนใจเล่นเกม CabalMobile ก็สามารถโหลดลิงก์ใต้คลิป ได้เลยนะครับผม ไปดีกว่า วันนี้ผมจะตัวร้อนโอ้โห นอนแล้วไปแล้ว